สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ร้านเปิดนะคะ ให้บริการแล้วพี่ๆค่ะนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ ลูกค้าก็มารอใช้บริการแต่เช้าเลยเนาะนะหยุดไปหลายวันนะหยุดไปหลายวันลูกค้าก็สอบถามนะคะ เข้ามาเป็นจำนวนมากมากจริงๆพี่ๆนะ เพราะว่าลูกค้าหยุดอยู่บ้านอาจจะไม่ได้ทำอะไรเนาะพี่ๆนะ วันนี้ก็นัดกันมาหลายท่านนะ มาแล้วก็มีเดินทางอยู่ก็มีฮะพี่ๆมาได้เลยนะ สินค้าก็ยังให้ราคาโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะก็จนกว่าสินค้าจะหมดนะพี่ๆแวะมาได้เลย ร้านเปิดแล้วจะเปิด จี พี เอส มายางป้ายแดงต.เจริญการยาง บางท่านก็อาจจะได้ศึกษาเส้นทางแล้วนะช่วงวันหยุดสงกรานต์นะพี่เนาะนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเปลี่ยนอยู่นะคะ เป็นยางเดตันหนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า สี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ลูกค้าค่ะสำหรับรถเก๋งนะคะ รถเก๋งทุกรุ่นเลยทุกทุกค่ายเลยพี่ๆถ้าเกิดว่าใช้ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า อยู่เนาะนะคะ ก็แนะนำเดตันราคา soft ๆเบาๆเป็นทางเลือกค่ะนะคะ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มีตั้งแต่เดตัน ห้าพันแปดร้อย ลูกค้าค่ะ แล้วก็ Dunlop อยู่ที่ เจ็ดพัน โยโกฮาม่าอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ลูกค้าเลือกได้เลยตาม budget ที่ตัวเองตั้งไว้นะคะพี่ๆเนาะนะคะ แล้วก็อีกคันนะคะรีโวรีโวตัวเตี้ยค่ะพี่ขานะคะเลือกวันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นยางใหม่ยางใหม่แล้วก็จัดโปรโหเรียกว่า มีโปรโมชั่นครบทุกไซส์เลยถ้าเป็นสเปคเดิมๆติดรถนะคะ อันนี้จะใส่เป็นสเปคเดิม สองหนึ่งห้า หกห้า นะคะ อาร์ สิบหก ค่ะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท Bridgestone ดุนวิทนะคะลูกค้าขานะคะคือบรรทุกได้ดีเยี่ยมนะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เช่นเดียวกันกับซีรีส์เจ็ดสิบนะคะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ก็ราคาเท่ากันพี่ๆเลือกได้เลยนะนะคะ เมื่อเช้าก็มีรถตู้นะคะเลือกใส่เป็นน่าจะซีรีส์เจ็ดสิบหรือหกห้านี่แหละพี่ๆนะคะ อ่าอย่างที่บอกเลยลูกค้าลูกค้ามาก่อนแอดมินอีกพี่ๆค่ะนะคะ อ่า นี่คือบรรยากาศหน้าร้านค่ะ ให้พี่ๆได้ชมนะคะ ได้ชมสินค้าด้วยนะคะ ได้ชมวิธีการขั้นตอนการติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือของที่ร้านด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นความพร้อมมากๆเลยนะคะอ่า มี ครบนะคะ ลูกค้าถามว่ามาซื้อยางที่ร้านพร้อมติดตั้งให้ด้วยไหมพร้อมติดตั้งให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะนะคะ อ่า ไป นะคะ และอีกคันเนาะอีกคันค่ะนะคะ ลูกค้าน่าจะจบที่ อ๋อ ที นะคะ เดี๋ยวแอบไปดูก่อนพี่พี่ แอบไปดูซิ <laughs> เนี่ยลูกค้านะคะ เห็นเฮียยกล้อมาแล้วเราต้องใช่ต้องใช่แน่ๆให้พี่ อีศูนย์ ที เอ็ม อาร์ รุ่นนี้เนี่ยเป็นทีป่ะเนาะพี่เนาะ เออว่าพี่แล้วก็แจ้งรุ่นผิดนะคะเพราะว่า <laughs> เกิดไม่ทันลูกค้า Mighty X นะคะไปบอกลูกค้าบอก Mighty X ค่ะนะแต่มีพี่ๆเขารู้นะว่าแบบไม่ใช่ Mighty X นะอันนั้นเป็นฮีโร่ฮีโร่ในรุ่นรุ่นพี่ Mighty X อีกโอ้ยไม่รู้กับลูกค้านะคะลูกค้าก็บอกว่าแบบเป็นฮีโร่ต้องขออภัยด้วย ไม่รู้รุ่นเจ้าของรถยังไม่รู้เลยพี่นะคะหนูก็อ๋อ Mighty X ใช่ไหมคะลูกค้านะคะก่อนทำรีวิวก็ได้สอบถามนะคะก็ ลูกค้าบอก Mighty ก็ Mighty ตามนั้นค่ะนะคะอันนี้ก็คือ ที เอฟ อาร์ แล้วพี่เนาะ Isuzu ที เอฟ อาร์ นะคะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่พี่นะ ที เอฟ อาร์ รุ่นนี้เพลาสั้นลูกค้าขานะเขาใส่เป็นล้อเดิมขอบ สิบหก ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ ซึ่งปัจจุบันที่ร้านไม่มีอะแดปเตอร์แล้วลูกค้านะคะต้องนี่เลยนะที่เราเอามารองรับ พี่ๆที่ใช้รถรุ่นเก่าก็คือจะเป็นพวก ที อี นะคะงานซีอูดบายเลนโซลูกค้าขานะตัวนี้ไม่ต้องใส่อุปกรณ์เสริมเป็นล้อขนาดขอบ สิบห้า ไซส์กำลังดีนะใช้งานสมบุกสมบันได้เลยจับคู่กับ Bridgestone Duravit ค่ะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลูกค้าเนี่ย เลือกเป็นล้อสีอะไรดีรุ่นนี้มันจะมีสามสีพี่ๆนะคะมันจะมีสีทองสีทองสีน้ำตาลไหมเนี่ยที่ลูกค้าเลือกนะคะที่เรียกนะคะแล้วก็สีดำนะสีดำแบบนี้ลูกค้ามีสามสีนะมีดำขอบเงินนะลูกค้าชอบสีไหนนะมาเดากันว่าตอนนี้ยังไม่เปิดกล่องนะคะว่า ลูกค้าจะเลือกเป็นสีอะไรนะ คิดว่าสีเขียว ลูกค้าต้องอันนี้แน่นอนนะต้องเป็นสีน้ำตาลไหมพี่พี่ขานะจับคู่กับยางนะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะ Bridgestone Duravit ค่ะยางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้านะอันนี้คือล้อใหม่เหมือนกันพี่พี่ขาใหม่แกะกล่องเลยที่จับคู่ไว้อย่างนี้คือเวลานั้นจะลองสวมให้ลูกค้าได้ดูทรงดูอะไรได้แบบเห็นภาพได้ชัดๆนะคะพี่พี่เหมือนกันเหมือนพวกขอบสิบหกค่ะที่เป็นรถตัวสูงนะลูกค้าเนาะนะคะก็จับคู่กับยางไว้แบบนี้ลูกค้าถามว่าล้อมือสองหรือเปล่าไม่ใช่ลูกค้าขาเป็นล้อใหม่แกะกล่องเลยจับคู่บวกกับยางไว้กับยางไว้ให้เวลาลูกค้ามาลองเนาะจะได้สวมใส่ลองเทียบนะว่าเออลูกค้าคะใส่แล้วมันจะออกมาประมาณนี้นะคะอ่าเห็นทรงเห็นภาพได้ชัดเจนเลยนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาติดติดตั้งค่อนข้างรวดเร็วนะคะพี่ๆมาได้เลยคือตอนนี้ว่างนะคะคิวว่าง ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าจองคิวไหมนะคะ น่าจะไม่ต้องถึงกับท่านจองคิวเหมือนช่วงเทศกาลก่อนหน้าแล้วลูกค้านะนะคะอันนั้นคือมาเยอะจริงๆพี่ๆค่ะนะอันนี้คือ walk in มาได้เลยลูกค้า สบายๆค่ะนะ ถ้าพี่ๆนะเลือกเป็นชุดนี้ลูกค้าก็จบที่ถ้าเทิร์นล้อเก่าเนาะล้อเก่าที่เป็นแม็กเดิมด้วยกันจะจบจากที่หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยบาทลูกค้าค่ะนะคะเป็นงานเอ่อล้อ ที อี เนี่ยสีมีสามสีอย่างที่น้องแจ้งนะคะแล้วก็จับคู่กับ Bridgestone Duravit ขอบสิบห้าเนาะพี่ๆนะคะอ่ะพาลูกค้าไปชมนะคะ พาลูกค้าไปชมสินค้าโปรโปรมีอะไรบ้างเอาตัวไหนก่อนพี่พี่อยากชมเป็นตัวไหนก่อนนะคะอีสูไหมอีสูลูกค้าก็ถามดีดีพี่พี่นะคะลูกค้าบอกมีไหมจะมีไหมหลังสงกรานต์มีลูกค้าขาตัวนี้คือปล่อยให้ขาดไม่ได้เลยพี่พี่อีซูไฮแลนเดอร์นะคะขอบสิบเจ็ดเนาะ Bridgestone นะคะหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทจบจ่ายราคานี้เลยนะลูกค้ารวมเทิร์นเก่ามีฝาครอบดุมมินนิ่งให้ครบทั้งสี่ล้อเลยพี่ฝาแท้ศูนย์ด้วยน็อตแท้ศูนย์นะคะอันนี้คือจบราคานี้เลยแล้วก็จะมีล้อ MU-X ที่เป็นยาง Dunlop ลูกค้าจบจ่ายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีของพร้อมเหมือนกันพี่ๆมาได้เลยนะไม่ต้องจองค่ะสินค้ามีพร้อมมากไม่ต้องจอง walk in มาได้เลยนะแล้วก็ อีซู ตัวนี้ตัว อีซู ตัว Z นะตัว Z ลูกค้าขาปี สองพันยี่สิบห้า จบจ่ายที่ สองหมื่นสามพัน บาทพี่ๆขา สองหมื่นสามพัน บาทลูกค้าได้ล้อใหม่ยางใหม่ป้ายแดงถอดศูนย์เลยรู้สึกว่าชุดนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วจ้ะนะคะใหม่มากนะพี่นะลูกค้าขาใหม่มากๆเลยนะคะเส้นสีแบบนี้คือใหม่สิบเจ็ดก็ใหม่พี่นะคะนี่คือใหม่เป็นลักษณะที่ดีของล้อและยางป้ายแดงคือเส้นสีตุ่มและยางอยู่ครบทั้งสี่เส้นนะคะพี่ๆนี่เลยลูกค้าใหม่มากนะคะ สองหมื่นสามพัน รวมเทิร์นถ้าเกิดว่าลูกค้าจะประหยัดไป หนึ่งพัน นะพี่เนาะเลือกเป็นปลายปียี่สิบสี่ประหยัดไป หนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน เงื่อนไขการรับประกันเหมือนกันเลยนะลูกค้าก็ save งบไป หนึ่งพัน เลือกได้นะพี่นะนะคะอ่ะว้ายลูกค้านะคะ ผิดคาดมากนะคะ นี่ลูกค้านะเลือกเป็นดำขอบเงินเป็นล้อเวลซะด้วยนะคะอืม นี่เลยพี่พี่จริงๆแล้วแบบเดาไว้ว่าลูกค้าต้องเลือกเป็นสีน้ำตาลเพราะรถสีรถสีอะไรนี่สีเขียว พี่ว่าเขียวไหมนี่อืม ถ้ารถถ้าบอกว่าสีเขียวนี่แสดงว่าอายุไม่น้อยแล้วเนาะพี่พี่นะเพราะคนแก่ชอบพูดแบบว่า <laughs> สีน้ำเงินเป็นสีเขียวเออพี่นะ <laughs> นี่เลยสวยมากนะคะ น้องป๊อปกำลังแกะล้อนะคะแกะล้อเพื่อถ่ายรูปไปลงรีวิวนะคะให้พี่ๆได้ชมเป็นภาพนิ่งเนาะ สองล้อก่อนได้ไหมครับนะคะสองล้อไหนคะพี่นะคะ สองล้อไหนลูกค้านะคะ คุณพี่วัฒนะนะคะสองล้อไหนก่อนลูกค้าจะเอาสองล้อไหนคะ อ่ะตัวนี้ขอบสิบแปดเนาะตัว Z นะคะไปแล้วคือมา X Series วายไม่ใช่ X Series ลูกค้านี่คือ V Code พี่พี่ค่ะ V Code สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะตัวนี้รวมเทิร์นเก่ามิลลิ่งไหมมิลลิ่งให้ด้วยลูกค้านะคะพร้อมทั้งฝาดุมติดตั้งให้ครบเสร็จสรรพเลยรวมเทิร์นเก่าเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าอ่านี้ก็จะเป็นสิบเจ็ดนะตั้งคือสลับกันนะอ่ะตัวนี้พี่ๆก็มาเดินเลือกเลยนะชอบรุ่นไหนสามารถลองเทียบได้ทุกรุ่นเลยตัว Z ก็มีหลายชุดค่ะแล้วก็ยางป้ายแดงลูกค้าเดี๋ยวจะได้ราคาซอฟๆเบาๆเนาะสองหกห้า หกสิบแปดค่ะสี่เส้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทปลายปียี่สิบสี่นะพี่นะติดมากับ อี ซูรุ่น Z ตัวนี้พร้อมบริการติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะนี่คือยางป้ายแดง Bridgestone นะสองหกห้า หกสิบแปดซึ่งพี่ๆค่ะถ้าเป็นยางป้ายแดงเนาะน้องก็มียางใหม่จัดโปรก็คือราคาเบียดกันเลยส่วนใหญ่น่ะโอ้ว่ายางป้ายแดงถูกกันเนาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พี่ยางขอบสิบแปด Bridgestone นะคะสองหกห้า หกสิบแปด ลูกค้ามาถึงที่เชื่อไหมเอาเป็นยางใหม่ที่เราจัดโปรนะคะ เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง อุ้ยลูกค้านะสี่เส้นหมื่นแปดเดี๋ยวพาไปชมพี่ๆเนาะสินค้ามีโปรโมชั่นให้ครบทุกไซส์เลยนะคะแล้วก็ยังปล่อยโปรยาวๆต่อเนื่องเลยนะตัวนี้จะเป็น อาร์ เอส แล้วค่ะลูกค้าขานะคะขอบยี่สิบของฝั่ง Isuzu Mu นะคะ Mu X มีทั้งยางคู่ตัว ยางคู่ตัวจะเป็น Bridgestone นะพี่เนาะสามหมื่นแปดพันลูกค้าค่ะหรือจะเอานี้อันนี้ก็คือ save งบไปได้เลยหลายพันนะคะสามหมื่นห้าพันลูกค้าค่ะยังไม่รวม turn พี่ๆยังเอาของเก่าของเดิมมาคือเป็นสดได้นะมานะลูกค้าใครออกรถป้ายแดงอย่าอัปเกรดเป็นล้อรุ่นท็อปนะสินค้ามีพร้อมเลยลูกค้ามาลองเลือกลองชมก่อนได้หรือจะเป็นงานรถแต่งสไตล์ออฟโรดอย่างซีอูดนี่ล็อกมีพร้อมเลยพี่ๆมีครบเลยนะคะ อีซูสิบแปดเดิมนะคะเอาสองล้อก่อนเหรอลูกค้านะคะ อืม อีกสองล้ออ่ะลูกค้าฝากไว้ที่ร้านก่อนเหรอพี่ <laughs> สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดยางอย่างเดียวมีค่ะพี่ธงพี่ธงชัยเดี๋ยวพาไปดูนะคะเดี๋ยวพาไปชมเนาะอันนี้ซีอุดงานสต็อกนะมีครบมีครบเลยพี่ๆค่ะมาได้เลยค่ะนะคะ ไปดูปั๊มลมก่อนว่ายังหายใจดีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าก่อนสงกรานต์นี่คือโอ้โหทำงานหนักหน่วงมากพี่ๆนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นขอบสิบหกนะคะสองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกซึ่งเบอร์นี้พี่ขานะคะใครจองจองได้ก่อนเลยเพราะว่าถ้าหมดล็อตนี้แล้วไม่มีแล้วนะลูกค้าราคานี้สองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกใส่เทียบเท่าสองสี่ห้าใส่เทียบเท่าสองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะคะได้เลยสี่เส้นหมื่นสองเท่านั้นลูกค้าขาเหลือน้อยชุดแล้วนะสี่เส้นหมื่นสองนะคะอันนี้ที่น้องบอกสต็อก เอ ที ศูนย์ สอง ค่ะอันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วพี่พี่สี่เส้นหมื่นแปดลูกค้ายางขอบสิบแปดนี่ เอ ที ศูนย์ สอง อ่ะพี่พิมพ์เข้าไปเลยนะเช็คได้เลยนะคะถ้ามันประหยัดมัน save ลูกค้ามาได้เลยพี่เชื่อว่าประหยัดประหยัดเยอะมากลูกค้านะคะมานะลูกค้า save งบไปไม่ไม่มากก็น้อยลองลูกค้าลองดูสองหกห้าสิบแปด เอ ที ศูนย์ สอง ปียี่สิบสี่ที่นี่สี่เส้นหนึ่งหมื่นแปดพันบาทลูกค้าแวะมาได้เลยอะมานะลูกค้า สองหกห้าห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะมีหลาย choice มากพี่ๆนะมาได้เลยเดินตามมาค่ะจะเอาตัวไหนก่อนเอาโยโกก่อนราคา soft ก่อนเนาะพี่เนาะนะสองหกห้าห้าเจ็ดเริ่มต้นที่ G Honda จี เก้าสี่ ค่ะพี่ๆสี่เส้นหมื่นสามพันห้าร้อยลูกค้าหมื่นสามพันห้าร้อยบาทยังใหม่ปีสองพันยี่สิบสี่พร้อมบริการใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยนะปียี่สิบสี่ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะสัปดาห์คือเท่าไหร่เนาะนี่สี่สิบสี่ปีสองพันยี่สิบสี่พี่ๆนะคะ อืมนี่คือหนึ่ง choice เป็นตัวเลือกนะพี่ๆแล้วก็สองหกห้า หกห้าเจ็ดตัว เอช ที Bridgestone เอช ที ตัวนี้รุ่นนิยมนะคะพี่ๆมั่นใจเลือกใช้อาจจะด้วยแบรนด์เนาะลูกค้าแต่มันทนจริงๆค่ะอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงมากลูกค้าก็ลองดูนะพี่ๆขานะคะอ่ะสี่เส้นหมื่นห้าร้อยลูกค้านี่ถ่ายรูปไว้โยนเข้าหลังบ้านอยากจองจองได้เลยนะคะลูกค้าสี่เส้นหมื่นห้าร้อยยางปีสองพันยี่สิบสี่ปลายปีนะพี่สัปดาห์ที่สี่สิบหกมีห้าสิบมันก็มีลูกค้าค่ะชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้าสิบ ห้าสิบในอีกสองสัปดาห์พี่อีกสองสัปดาห์ขึ้นปียี่สิบห้าแล้วนะลูกค้าเหมือนได้ยางปีสองพันยี่สิบห้าพี่เหมือนได้ปียี่สิบห้าเลยนะคะการใช้งานคือยังได้ดีเหมือนเดิมไม่มีผลต่อการใช้งานแต่อย่างใดเงื่อนไขเรากันตามเงื่อนไขบริษัทเลยลูกค้าแล้วมีอีกปียี่สิบห้ามีไหมอันนี้มีลูกค้าหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่พี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยปียี่สิบห้าเนี่ย เอาชุดโปรก็ได้หมื่นห้าห้าร้อยนะพี่เนาะแต่ปียี่ห้าก็เป็นชุดโปรเหมือนกันพี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยอ่ะลูกค้า เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะเนาะสี่เส้นหมื่นสี่นะเมื่อกี้ลูกค้ามาใส่วีโก้ตัวเตี้ยใช่ไหมพี่เขาจองไว้หนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวเอาอีกคันมาเปลี่ยนอันนี้ เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่เส้นหมื่นสี่ลูกค้า ถ้าที่บ้านมีรถหลายคันมาเลยค่ะลูกค้าคุ้มมากเพราะสินค้านี่คือเป็นราคาโปรประหยัดไปหลายพันประหยัดช่วย save งบได้เยอะมากลูกค้าค่ะมีแต่แบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลยที่เรามาจัดโปรให้ลูกค้าเนาะ Bridgestone เดอโยโกก็มี Dunlop ก็มีค่ะมีทุกไซส์ทุกเบอร์เลยที่เป็นสเปคเดิมติดรถนะพี่นะแล้วก็ตัวนี้นะคะสองหกห้า หกสิบ สิบแปด เอช ที ก็เป็นอีกรุ่นที่ทางร้านขายดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าขอบสิบแปดรถใช้เยอะพี่ไซส์นี้คือรถใช้เยอะมากนะเป็นสเปคมาตรฐานเลยลูกค้านะทุกรุ่นทุกค่ายเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือ พี พี วี พี่พี่ขาสองหกห้า หกสิบ สิบแปด สี่เส้นปียี่สิบห้าก่อนเนาะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลูกค้าปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน พี่พี่ขาปียี่สิบสี่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็ เอ ที อย่างที่น้องแจ้งนะคะ เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สองความสิบแปดลูกค้าปียี่สิบห้า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะแล้วปียี่สิบสี่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกค้ามาได้เลยนะคะเจ้าปียี่สิบสี่ปียี่สิบห้าตอนนี้ยังมีครบอยู่มาช่วงนี้ยังได้ครบอยู่เอ๊ะมาถึงหน้าร้านเนาะจริงๆเอาตั้งใจมาปียี่สิบสี่เลยนะมาถึงที่ร้านเปลี่ยนใจปียี่สิบห้าลูกค้านะมีเหมือนกันหรือจะมาเอาแม็กพร้อมยางก็ได้เช่นกันนะคะมีหลายรูปแบบลูกค้าค่ะมาถึงร้านแล้วคือเปลี่ยนใจได้นะพี่นะนะคะและยางขอบยี่สิบวันนี้ก็มีนัดเข้ามาเปลี่ยนอยู่นะคะอ่านัดไว้ลูกค้าขาสองหกห้า ห้าสิบ อ่ะยี่สิบนะคะ Grantech พี ที สาม เอ พี ค่ะรุ่นนี้เบอร์นี้นะคะไซส์นี้ติดมากับ Legender จี อาร์ Sport ตรงรุ่นเลยสี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพี่ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะสัปดาห์ห้าสิบอีกสองสัปดาห์นะขึ้นปียี่สิบห้าแล้วเหมือนลูกค้าได้ยางใหม่เลยนะลูกค้าประหยัดไปหลายพันพี่ๆสี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกค้ารวมใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่เลยตั้งเป็นแถวให้ลูกค้าไว้เลือกนะแล้วขอบสิบหกก็มีลูกค้าค่ะ เอ ที ศูนย์สองน่ะพี่ๆสองหกห้า สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกราคาเท่ากันสี่เส้นอยู่ที่นะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทสต็อกมีพร้อมเลยนะคะปาเจโร่สปอร์ตต่อยครับได้เลยค่ะพี่ E U อยู่สุรินทร์ครับอยู่สุรินทร์ได้เลยค่ะลูกค้าขานะขับรถมานะคะขับรถมาเที่ยวปทุมได้หรือว่าลูกค้าจะให้สั่งซื้อนะคะไปส่งที่บ้านก็ได้ลูกค้าขาใช้ขนส่งเอกชนเอกชนลูกค้าค่ะวันนี้ส่งพรุ่งนี้ถึงเลยพี่ๆนะปาเจโร่สปอร์ตรุ่นนี้ลูกค้าขา สองหมื่นสามพัน พี่ๆว่าสวยไหมสวยนะลูกค้านะอะไรที่เป็นสี two-tone เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปลูกค้าเนาะถ้าเป็นตัว Elite มันจะมีอีกตัวตัวหนึ่ง ตัว Limited Elite เป็นสีดำ สินค้ายังไม่มาลูกค้าราคาเท่ากันหรือว่าพี่จะรอตัวนั้นก็ได้เนาะอันนี้นำเสนอตัวนี้ก่อนนะคะ สองหมื่นสามพัน บาทรวม turn เก่าลูกค้าได้ล้อใหม่ยางใหม่เลยซึ่งปาเจโร่รุ่นใหม่นะยางติดมาเป็นโยโกฮาม่า G O นา จี เก้าสี่ นะคะพี่ๆ ชุดนี้ สองหมื่นสามพัน รวม turn แม็กเดิมนะลูกค้าปาเจโร่สปอร์ตค่ะพี่ค่ะมีชุดเดียวลูกค้าหรือจะเป็นเฉพาะยางนะคะสิบเจ็ด สิบแปด ตอนนี้ใช้ไซส์ไหนอยู่แจ้งได้เลยค่ะเดี๋ยวพาชมนะคะพร้อมแจ้งราคานะคะลูกค้าขาอันนี้คือจะเป็นสองสี่ห้าพี่สี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะคะแล้วก็อันนี้อะไร อะไรเนาะสิบแปดนะคะนะคะ เนี่ยพี่ๆนะคะแล้วยางล็อกโคยางล็อกโคก็ราคาดีมากๆเช่นกันพี่ยางล็อกโคแก้มขาว ที่มันเป็น เอ ที ตัวหนังสือสีขาวลูกค้าสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ปียี่สิบห้าเนาะพี่พี่ขาปียี่สิบห้า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทถ้าเป็นปียี่สิบสี่มีหนึ่งชุดลูกค้ามานะหรือใครจะจองจองก่อนได้เลยเพราะปียี่สิบสี่เนี่ยลูกค้าสอบถามมาหลายคนแต่ว่ายังไม่มีใครจองพี่พี่ขานะคะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ยางล้อโคกแก้มขาวลูกค้าปียี่สิบสี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถ้าปียี่สิบห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย มาได้เลยลูกค้าเนาะไอปียี่สิบห้ามีพร้อมเลยแต่ปียี่สิบสี่มีชุดเดียวใครมาก่อนได้ก่อนละงานเนี้ยเนาะพี่เนาะเพราะว่าลูกค้ายังไม่จองนะคะแถวนี้พี่พี่ขาสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า Bridgestone Duravis สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย พี่พี่นะคะ Bridgestone Duravis สี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย นี่คือยางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้ายางป้ายแดงมีไหมไซส์นี้นะมีลูกค้าขาสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้าเนาะเบอร์ยางอยู่ไหนลูกค้าจะได้เห็นพี่ๆให้เห็นเบอร์ยางแต่ลูกค้าก็เนาะสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะคะเบอร์ยางมันอยู่ด้านในสี่เส้นจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ถ้าเป็นยางป้ายแดงยางใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ค่ะพี่ๆแล้วก็จะมี Dunlop ที่ราคา soft กว่านี้ Dunlop อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะลูกค้ามีพร้อมเลยมีครบลูกค้ามานะพี่ สต็อกยางเยอะมากเลยแถวนี้จะเป็นช็อปสิบแปดลูกค้าเดี๋ยวพาไปชม อีสูนะคะทีอาร์ข้างหน้าเนาะป่านนี้คงจะได้ใส่แล้วสองล้อนะคะจะได้เห็นลูกค้าจะได้เห็นภาพเผื่อที่บ้านมีรถรุ่นนี้อยู่นะคะจะได้ดูว่าเออใส่แล้วมันประมาณนี้นะคะลูกค้า อัปเดตรถเก๋งก่อนนะคะพี่ๆรถเก๋งมี Honda อาร์ เอส หลายชุดเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องแย่งกันแล้วก่อนสงกรานต์เนี่ยมีแต่คนจองแล้วของไม่มีพี่งงมากลูกค้าขามีแต่คนจองของไม่มีนะคะตอนนี้คือของพร้อม <laughs> ลูกค้าไปหมดแล้วพี่ๆลูกค้าไปเปลี่ยนกันหมดแล้วนะคะเออแล้วก็ฝากลูกค้าที่ตามหาหรือว่ายังไม่เปลี่ยนเนาะพี่เนาะนะคะที่ร้านมีของอยู่สี่สี่ชุดลูกค้ามีข้างหน้าร้านอีกน่าจะสองชุดนะลูกค้าอยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท City อาร์ เอส นะขอบสิบหกค่ะลูกค้าเป็นแม็กซี่ก็แบ็คสวยมากนะคะดำดุเลยนะคะตัวนี้จะจับคู่ไม่ใช่จับคู่ลูกค้ายางคู่ตัวค่ะลูกค้ายางคู่ตัวหนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบหกนะใส่ City นั่นคือสูงขึ้น วิสัยทัศน์การขับขี่ดีขึ้นลูกค้านะคะคู่ตัว Dunlop เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อยพัดด้วยนุ่มเงียบนะคะยางสเปคสุดนะลูกค้า อ่ะมีอยู่ สี่ห้า ชุดค่ะพี่ๆนะรุ่น เอส วี มีหนึ่งชุดค่ะตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ยังไม่รวม turn นะพี่นะอ่ะแล้วก็ตัว V นะคะนี่คือ Honda City ใส่แจ๊สได้เลยนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอาของเก่าของเดิมหัก turn ไปสุดได้นะพี่ๆค่ะ แล้วก็จะมียางนะคะ อ่าตัวนี้สำหรับกระบะตัวเตี้ยขอบสิบหกพี่ๆสองสามห้าหกห้าสิบหกนะคะ Bridgestone Roadwiz อาร์ หกหกศูนย์ เอ สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นพี่สินค้าราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าร้านตอเจริญการยางนะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองสามห้า นี่คือใส่รถตู้ก็ดีบรรทุกได้ดีเยี่ยมกระบะนะคะ ตัวเตี้ยขอบสิบหกลองดูนะถ้าเกิดว่าพี่ใช้งานหนักนะคะบรรทุกเยอะ สองสามห้า ตอบโจทย์นะคะหรือพี่ๆที่ใช้มิตซูบิชิไททันไททันพัดเมื่อก่อนเป็นสองสองห้านะคะสองสองห้าทีเนี้ยว่าเขาไม่ทำแล้วพี่เนาะนะคะก็เลยเอายางเบอร์เนี้ยลูกค้าขามาใส่เทียบเท่ามาทดแทนนะตัวนี้เป็น Bridgestone Duravit Made in Japan นะพี่นะสี่เส้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะอ่าพร้อมบริการใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยเป็นสินค้าราคาโปรโมชั่นใส่ได้สักล้อหรือยังเนาะจะพาลูกค้าไปแอบดูหน่อยนะคะ นี่พี่ๆเป็นไงลูกค้านะคะอันนี้ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์ไม่ต้องใส่อุปกรณ์เสริมนะคะด้วยออฟเซ็ตก็คือจะยื่นออกมาเสมอซุ้มเลยค่ะพี่ๆถ้าเป็นล้อเดิมนะเมื่อก่อนมันต้องลอง spacer นะลองอะแดปเตอร์ไม่ใช่ spacer พี่อะแดปเตอร์หนาประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะคะทีนี้ว่าโรงงานที่เคยสั่ง เคยสั่งอะแดปเตอร์นะพี่นะคะอะแดปเตอร์ก็สั่งตัวพิเศษที่มันมีบ่ารองด้วยนะคะบ่ารองนะไม่ได้ทำแล้วก็ต้องเอาตัวนี้มาตอบโจทย์ให้พี่ๆที่ใช้รถรุ่นเก่านะคะใช้งานได้ดีเหมือนกันพี่ๆขานะไม่ต้องใส่อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นอะแดปเตอร์เนาะ ให้ดูนะคะ แล้วรุ่นเก่าเพลามันสั้นพี่ๆใส่ล้อเดิมเนี่ยคือมันล้อมันหุบอยู่ข้างในนะ ก็ต้องใส่อะแดปเตอร์อย่างที่น้องบอกนะอันนี้คือไม่ต้องแล้วด้วยออฟเซ็ตล้อนะคะจับคู่กับยางดีชุดหนึ่งพี่ๆใช้ยาว ใช้ยาวๆเลยนะคะอ่า ให้ดูมุมข้างนี่ ไม่ล้นไม่ยื่นลูกค้าขาเผื่อใครที่เอ้ยรถคันแรกของที่บ้านนะรถคุณลุงรถคุณพ่อนี่อีซูทีอาร์เอ้ยมังกรทองนิสสันบิ๊กเอ็มนิสสันฟรอนเทียนะ ล้อผุล้อพังเนาะพี่เนาะอยากจะถึงรอบเปลี่ยนยางมาเลือกแบบนี้ได้เลยนะคะมีสามสีมีดำขอบเงินนะคะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำด้านลูกค้าเลือกเลยอันนี้ลูกค้าลูกค้าเลือกเข้าท่านะพี่พี่นะคะรถส่งล้อล้อส่งรถคือดูดีเลยนะคะดูดีเลยนะเดี๋ยวใส่เสร็จก็คือดูสวยกว่านี้อีกลูกค้าสวยด้วยใช้งานได้ดีด้วยนะพี่นะตัวนี้นะคะ สวยด้วยใช้งานได้ดีด้วยนะคะ ต้องคำนึงถึงการใช้งานเป็นหลักเนาะนี่เลยพี่ชุดนี้ถ้าเกิดว่า turn ล้อเดิมนะคะก็จบจ่ายที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทยางปี สองพันยี่สิบห้า นะพี่นะนะขอให้ของลูกค้าเป็นแม็กจะเป็น สิบสี่ ก็ได้มาสภาพไหนก็ได้พี่สนิมผุพังนะคะโอ้ยของ ลุงนี่มันมันมันแตกมันอะไรหมดแล้วเอามาได้เลยลูกค้านะคะขอให้เป็นอลลอยเป็นแม็กด้วยกันแค่นั้นเองนะคะพี่ จบจ่ายที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทมีสามสีนะมีสีน้ำตาลสีดำนะดำแล้วก็สีดำขอบเงินว้ายลูกค้ามาอีกแล้วพี่นะคะไปละลูกค้าขานะคะโอเคเนาะ ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมเดี๋ยวน้องจะทำคลิปนะคะไว้ให้ลูกค้าชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบกันตอนที่วันนี้ถ้ามีสินค้าอะไรเข้าใหม่จะรีบอัปเดตให้พี่ๆทันทีนะฝากด้วยนะคะยางป้ายแดง ต.เจริญการยางลูกค้าเปิด จี พี เอส มาได้เลยร้านกลับมาเปิดทำการปกติแล้วก็หยุดทุกวันพุธนะคะขอบพระคุณค่ะ